เมนูวันนี้พาทำกุ้งทอดเกลือนะคะทำครั้งแรกเธออร่อย ประสบความสำเร็จ กุ้งที่ใช้ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะคะไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่ประมาณนี้ แล้วก็มาทำการตัดขาตัดหนวดตัดกล้ามอะไรเงี้ยให้หมดก่อน แล้วที่ใช้เวลาที่สุดเลยก็คือเนี่ยตอนแกะเปลือกกุ้ง เราต้องแกะให้มันยังทรงตัวอยู่นะ งานประณีตเลยเนี่ยใช้เวลาที่สุด คือถ้าเราไปกินตามร้านอาหารเขาจะไม่ค่อยแกะเปลือกกุ้งให้เรานะแล้วตอนกินอ่ะมันก็จะแบบลำบากเราไงเราก็มาเริ่มลำบากแค่ตอนแรกเลยตอนกินจะสบายนะคะพอแกะเสร็จแล้วเราก็มาผ่าเอาเส้นกลางหลังเขาออกด้วย
ตัดภาพมาที่เริ่มทำได้เลยนะคะ วันนี้ใช้น้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่ ซึ่งตัวนี้เขาไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ทนความร้อนได้สูงมาก
ทำเมนูผัดทอดนานๆได้เลย แล้วก็ทำน้ำสลัดได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเขามีสารออริซานอลที่สูงที่สุด ซึ่งสารตัวเนี้ยต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอ e ถึง 6 เท่า และยังช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายเราได้ด้วย ในส่วนของสตรีวัยทองนะคะ ตัวนี้เขาก็ไปช่วยลดอาการวูบวาบในร่างกายได้ด้วยนะคะ และเขาผลิตจากข้าวไทย 100% ด้วยเธอ ไม่มีรสไม่มีกลิ่น เนี่ยกุ้งที่เราทอดก็มีแต่กลิ่นหอมมันกุ้งทั้งนั้นเลย ตอนทอดใช้ไฟกลางนะคะ กลางค่อนไปทางอ่อนเลย พอกุ้งเริ่มสุกสักนิดนึงก็ปรุงรสได้เลย เครื่องปรุงก็มีแค่ 3 อย่างนะคะ มีเกลือชมพู น้ำตาลหล่อฮังก๊วย แล้วก็ซอสหอยนางรม เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้น้ำซอสเข้าเนื้อนะคะ แค่นี้เลยเธอง่ายมาก แต่มันจะเสียเวลาแค่ตอนแกะเปลือกกุ้งนี่แหละ และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ทำแบบง่ายๆเลย พริกกระเทียม แล้วก็มีผักชีนะคะ แล้วก็มะนาว มะนาวใช้ไปเลยทั้งลูก เครื่องปรุงเราก็มีไม่กี่อย่างนะคะ มีน้ำมะนาว น้ำปลา2ช้อน แล้วก็น้ำเชื่อมหล่อฮังก๊วยแค่นี้เลย เสร็จแล้วก็ปั่นพอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก ทุกอย่างก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ตักกุ้งใส่จาน สีส้มๆทั้งหมดนี่คือมันกุ้งทั้งนั้นเธอ คือภูมิใจมากเหมือนไปกินที่ร้านอาหารนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆคือเข้ากันมากเธอ นี่ตักมาโปะบนข้าวจ้วงเข้าไป ไม่ต้องราดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยเธอ มันกุ้งเยิ้มๆ แล้วผักนี่ต้องมีทุกมื้อนะคะ วันนี้กินกับผักสลัด